สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ค่ะ สุดเขตแดนสยาม แม่เมยแม่ตะวอ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นรัฐกะเหรี่ยงค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปที่โน่นนะ ไปเที่ยวรัฐกะเหรี่ยง นี่คือตอนเช้าๆเรามาถึงตรงนี้เช้าพอดี ที่เห็นอยู่นี่คือแม่น้ำเมยนะคะ แม่น้ำเมย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดวัดหนึ่งค่ะ จะพาทุกคนเดินขึ้นเขาไปชมวิว นี่ค่ะวิว สวยมากเลย บรรยากาศดีดีนี่คือแก๊งของเรา ว้าว นี่คือบรรยากาศ บ้านแม่ตะวอ
คืนนี้จะพาไปดูช้างช้างเผือก
ว้าว
สูงยังไม่ถึง
สวยจังเลย ไป จะพาขึ้นไปจุดชมวิว ที่สูงกว่านี้อีกค่ะ
บอกได้เลย
อ๋อ
นั่นเอาอีกแล้ว
นำนำเสนอ
นำเสนออีกแล้วลูกพี่ฉัน
ทางขึ้นไปไหว้พระธาตุชมวิว ไปดูดูทางขึ้นค่ะทุกคน
สวัสดีครับ จานเป้ครับ
ว้าว
โอเค มาถึงปุ๊บก็ไม่ต้องรับต้องนอนครับเดินขึ้นดอยมันเลย
นั่นค่ะ ไกด์บอกว่า
จะดีดไว้ยักไม้
ตรงนี้ยังไม่มีคนรู้จัก ก็นำเสนอพาเรามา ว้าว
แต่บอกได้เลยวิวโคตรสวยนะเดี๋ยวพาไปชม
ทุกคน
โชเฟอร์คัดท้ายให้ครับโชเฟอร์
โชเฟอร์ต้องอยู่ท้ายนะ
โชเฟอร์คัดท้ายให้
โอ้ยลืมเอายาดมมา น่าจะบอกก่อนนะ จะได้เอายาดมติดมาด้วย
ปุ๊บปั๊บครับพี่
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้ว่าแกจะพามานี่
ยาดมมาอยู่ในกระเป๋า
ค่อยๆเดินพี่ไม่ต้องขยึก
เพื่อนๆไปแล้วนุ่นไป
เอฟซีจากโคราชครับขอบคุณครับ
อันนี้คือจะเป็นลมนะคะ
เนี่ย โอเคนะครับ
จะเป็นลมแล้วให้น้องเอากล้องขึ้นไปถ่ายข้างบนนะคะ
ไหวไหมพี่ โอเคครับ
เพราะว่าไม่ได้นอนทั้งคืน
ยุงเยอะนะอันนี้พี่หน่อยฮะ
แล้วก็เจอ
ดูแลกัน
โอเคค่ะเจอกันข้างล่าง
โอเค ไปเดี๋ยวผมขออนุญาต
ยินดี
นำทีมงานไปก่อนนะจ๊ะ
ไม่ขึ้น
ไม่
ไม่
ไม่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 จริงๆไม่ไหว
ไม่เป็นไร เหรอ
ไปเดี๋ยวพาไปชมนะจ๊ะโหดูชันดิก ดีพี่เจ้าของกล้องฝากครับ ฝากมาถ่ายให้หน่อย โชเฟอร์ก็ ไม่ได้นอนทั้งคืนครับ <laughs> แต่ ใจก็อยากขึ้นมาเห็นวิว พอมีกำลังก็มาครับ นะฝากให้พี่เจ้าของกล้องไว้ เก็บบันทึกภาพ เดี๋ยวพาชมนะฮะสำหรับ เอฟ ซี พี่เจ้าของกล้องนะไม่รู้พี่แกชื่ออะไรผมยังไม่รู้เนี่ย นะ โอ้ สุดยอด อีกนิดนึง โอ้ พักก่อนนะ โอ้จะอ้วกหายใจไม่ทันใจสั่นเลยอะบึ๊บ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 เลย โอ้ เดินเลาะเขาไปเลยครับเนี่ย อันตรายนะเนี่ยพูดถึง โอ้ยังไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ย ไม่ถึงอีกเหรอ ถึง แปลกใจครับบางทีว่า โอ้โหน่ากลัวมาก เป็นเหวเป็น ผาชันเลยอ่ะ โอ้ ดู โอ้ย ขอพักก่อนนะครับ โอ้ย จะเป็นลม โอ้ย
ไปเอากับทุกคนนู่นแหละค่ะ
สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
เขาหลอกไม่ได้แล้วตอนนี้ โอ้
เขาหลอกครั้งต่อไปไม่ได้
เขาหลอกไม่ได้แล้ว
มา
โอ้ยตายกูตาย
เข้าไปตรงนี้เลยค่ะ
แม่เว้ย
ใช่ไหม เนี่ย
โอ้ย
แล้วเขาขึ้นทางอื่นทั้งหมดเหรอเองโอ้เขาขึ้นทางนู้นพี่ก็มาบุกทางนี้
เขาขึ้นทางไหนหรอ
เขาขึ้นทางนั้นแหละแล้วพี่ก็มาบุกตรงนี้
เอานี่ เอาเราต้องบุกเบิกดิพี่ โอ้ย พี่พลอยแม่พลอย
ตรงนี้มีหมอกนะเดี๋ยวยอดดอยฝั่งนู้นจะยิ่งหมอกกว่าเยอะกว่านี้ครับ
ไม่เห็นยอดแล้ว
ไม่ไม่คือเขาอยู่สูงกว่า
อ๋อเราอยู่สูงกว่า
เราจะเห็นภูเขาจะเหมือนเกาะลอยน้ำ
ไม่สรรหาพา
อะไรให้ขึ้นมาได้นะ <laughs> ขึ้นมาได้ด้วยอ่ะคอยขับรถ สุดยอด
สงสารแต่พี่มาลัยกันเนี่ย
ทำไม
โอ้แกเป็นลมเดี๋ยวหน้าหน้าเหลืองหน้าซีดมืด
ใครคนไหน
แต่จริงวะเนี่ย
นั่นดิแกแกลงแกลงไปแล้ว
อ๋อ
ไปกับพี่หน่อย
คนไหนคนไหน คนไหน
ที่มาอะไร
โอ้ย
ใช่
แกใส่รองเท้าหนีบมา
ขอโทษ
วิ่งมาไม่ดูคนอื่นก็เลยเนี่ยจะ
มาเรา
หัวหน้าเนี่ย
เราก็ชิวๆไงเพราะเราไป
ถ่ายให้ไหมครับ
ขึ้นเราก็บอกเด็กๆไง
เอาเอาเอามือถือมาครับเดี๋ยวถ่าย
ได้ได้รูปแล้วพี่
จะได้เห็นทั้งตัว
ได้เราใช้ตัวเองครับ
สวยมาก เออ
วันนี้สวยสุดแล้วแต่ได้ขึ้นมารู้ไหมวันนี้สวยสุดแล้วไม่ได้ขิง
ขอโทษนะครับขอขออันนี้อีกที อันนี้หลับตา
ต้องบางได้เลย
มามา
นู่นน่ะสวยมากเลย
ฝั่งที่เราจะไปขึ้นเรือ
ถนนนะถนนนะ
ไปขึ้นรถ อืม พี่อายุเท่าไหร่พี่ผมขออนุญาตถาม
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดเหรอ
เท่ากันอุ้ยรูปนี้สวยน้องมาเข้ามาหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยสวยอุ้ยดูน่ากลัวมากเลย
โอ้โห
แล้วข้างล่างก็สวยดูวิวสวย
โอ้โหโคตรโอ้โหโคตรจ้าบเลยพี่
เฮ้ยรูปสวย
โอ้โหโคตรจ้าบเลย
เออถ่ายเขาปีเดียวกันแล้วมั้งยี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบแปด
ผมสามสิบ
ฮะ
ผมหน้าผมเท่า
รูปนี้สวย มองมามองมา
พ่อถ่ายสิผมไม่กล้าถ่ายแล้วผมสั่นแล้ว อันนี้ของพี่เขา <laughs> ใช่ของพี่ของพี่อะไรพี่มาลัย
อ้าวก็เหรอ อ๋อได้ได้
พ่อถ่ายพี่เขาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายผมต่อนะ
ได้สองคนนี่แหละ
เฮ้ยให้พี่เขาก่อนเผื่อเขาอยากได้เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งเวลานะ
โหจะเป็นลมไหมเนี่ยมองไม่ได้เลย
เวอร์เกิน
จริงๆไอ้ยี่หน้ามืดเลย
กล้องไม่ค่อยสวยพอกล้อง
<laughs> ง่ายมากเลย กดปุ๊บมันถ่ายปั๊บเลย
ก็นี่ไงคนนั้นพม่ามันใช้อยู่กระโปรงสิบสองอะ
เนาะ
พม่าเนี่ย
เขามาลูกพ่อนะ ดีขึ้นนะพี่นะ
ได้เยอะ
โอเค
อันนี้แค่พามาทดสอบร่างกายเฉย
อ่ะ
ทดสอบแล้วโอ้โห
ทดสอบมันก็โอ้โหทดสอบโพด
เออ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะจะจบคลิปตรงนี้นะคะฝากน้องให้ไปถ่ายวิดีโอให้ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อไปฝั่งโน้นค่ะ ฝั่งโน้น
นี่ของใครบอกเปล่า
รัฐกะเหรี่ยงนะคะฝั่งโน้นค่ะเจอกันที่รัฐกะเหรี่ยง
มีบาทไหม